สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกสูตร สองสูตรเดี๋ยวสรุป ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย พีที่ห้านี่นี่ สองทับ ทับหก แปด เดือนห้าเดือนห้าแล้ว สงกรานต์ผ่านไปแล้ว เรามาดูย้อนหลังคือเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม ล่างมาที่สามสอง ใช้แค่นี้แหละ เราจะแสนหนึ่งครั้ง สิบบนนี้จะแสนหนึ่งครั้ง หมื่นสองครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง แสนหมื่น สิบล่าง หกคงที่บวกหนึ่งคงที่ มาทำเลยเจ็ด บวกศูนย์บวกห้าบวกหก หกเป็นหนึ่งเท่ากับแปด เก้าศูนย์เอาเก้าชุดเอาเก้าชุดเนาะ เจ็ด บวกห้า บวกสามบวกหนึ่ง เท่ากับหก เจ็ดแปดเอาเก้าชุด เก้าชุดลองดู จับคู่คือแปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แปดแปดนี่ตัวนี้ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าชุด หลักร้อยเอาสูตรนี้แหละ สองเจ็ด สิบสี่บวกห้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หก เจ็ด สาม บวกหนึ่งบวกหก หลักร้อยด้วยจ้ะนี่ ร้อยตัวนี้ ก็คือ หกแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด เลขที่ออกไปก็คือ เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ต่อมาคือหก หกเก้า หกแปดเจ็ด ล่างมาที่สามหก แสนหนึ่งครั้ง สองครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ แสนหมื่น สิบล่างบวกหนึ่งคงที่ หกบวกสองบวกหกบวกหก หก บวกหกบวกสามบวกหนึ่งเท่ากับ สูงไปบ่วะ เนาะ ต่ำโพดบัดนี้ หกสามสิบแปดเท่ากับศูนย์หนึ่งสอง สิบสอง สี่ห้าหก หกเจ็ดแปด จับคู่กันก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด หลักร้อยของเราก็จะเอาที่หก สองสิบสองบวกหกบวกเจ็ด หก เจ็ดเป็นสามเป็นห้า ห้าหกสอง บวกหนึ่งบวกหกก็คือ ห้าสองเจ็ด หกสองเจ็ด สองสองเจ็ด เลขที่ออกไปก็คือสอง สุดท้ายที่เราจะใช้มันจะแม่นไหม สองหกหก สองสองเจ็ด ไปที่แปดห้าล่าง แสนหนึ่งครั้ง หมื่นสองครั้ง ร้อยหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ แสนหมื่นสิบล่าง บวกหนึ่งคงที่ สองบวกสองบวกสองบวกหกบาทสามตัวเลย สามสองเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สามสี่ สองบวกหกบวกแปดบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ดแปดเก้า จับคู่กันก็คือสอง เจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หลักร้อยของเราก็จะใช้ที่ แสนสองครั้งก็คือสี่ หมื่นหนึ่งครั้งก็คือหก บวกเจ็ดคงที่เท่ากับ สิบ เจ็ดแปดสี่นะคะ หลักร้อย เอาไปที่แปดตัวเดียวเนาะ แปด ก็คือเจ็ด สี่เก้า แปดสี่เก้า สี่สี่เก้า เอาเจ็ดด้วยเนาะ ไปที่สี่กับสอง จับใส่หลักร้อยใส่เองนะคะ ก็คือ เจ็ดสี่เจ็ด แปด สี่เจ็ด สี่ สี่เจ็ด เอาไป ชอบสองหางนะคะ เอาไปสองหางนี่ สี่เพิ่น ไปที่เก้าสี่ เจ็ดสี่ นี่นะคะ สองหาง <laughs> สีออกหมดแล้ว สีมันจะหมดแล้ว ซื้อมาใหม่ๆดิแต่มันแห้งไวเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แปดสี่เก้า แปดสี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เก้า สองเจ็ด สองเก้า สี่หาง อันนี้ใครไม่ชอบก็ตัดออกไป ใครไม่ชอบก็ตัดอันนี้ออกไป ก็ไม่แน่นะ ตัวตัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า